สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการสร้างห้องประชุมออนไลน์โดยใช้โปรแกรม Cisco Webex Meeting นะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เราสอนวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ install Cisco Webex Meeting ลงเครื่องแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็สามารถใช้โปรแกรมนี้บนหน้าเว็บไซต์ของ Cisco ได้เลยค่ะ ในที่นี้นะคะ ผู้สอนจะแนะนำ Google Chrome กับ Firefox ที่เป็นเบราว์เซอร์ค่ะ ให้เราคลิกอันใดอันหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะสองอันนี้จะเสถียรที่สุดค่ะ ในที่นี้นะคะ ผู้สอนจะใช้ Google Chrome ค่ะ ดับเบิลคลิกขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพิมพ์ค่ะ Cisco ค่ะ WebEx ค่ะ Meeting ค่ะ C I C I S C O W E B E X M E E T I N G S Enter ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือกคำสั่ง Video Conference Online Meeting Screen Share Cisco ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ สังเกตด้านบนนะคะ จะมีคำว่า Sign In ค่ะ คลิกค่ะ จากนั้นให้เราเลือก Webex Meeting ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เรากรอกรหัสผ่านค่ะ ให้เรากรอกชื่ออีเมลค่ะ กด Next ค่ะ ให้ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะคะ ขอเน้นนะคะ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับของมหาลัยนะคะ จะเป็นอีเมลที่เราตั้งขึ้นมาใหม่ค่ะ กด Next นะคะ จากนั้นนะคะ จะปรากฏหน้าจอค่ะ บนหน้าเว็บไซต์เลยนะคะ รอสักครู่นะคะ จากนั้นนะคะ จะปรากฏห้องประชุมของเราค่ะ เรามาทำการสร้างห้องประชุมเลยนะคะ ให้เราคลิกที่ Schedule ค่ะ หรือว่าตรง Meeting ก็ได้ค่ะ ให้เราคลิกคำว่า Meeting นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาสร้างห้องประชุมค่ะ โดยกดคำว่า Schedule ค่ะ จากนั้นให้เราพิมพ์ค่ะ หัวข้อที่เราจะทำการสร้างห้องประชุมนะคะ ให้เราพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เราใส่รหัสผ่านค่ะ หรือว่าถ้าเราไม่พิมพ์เองเราก็เอาตามที่โปรแกรมให้มาเลยก็ได้ก็เลยได้นะคะ แต่ที่นี้ขอเปลี่ยนค่ะ สั้นๆค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือกค่ะ เวลาการนัดหมายประชุมค่ะ ให้เราคลิกค่ะ เลือกวันนะคะ จากนั้นเลือกเวลานะคะแปดโมงเก้าโมงก็ได้ค่ะ เก้าโมง ตรง คลิกเป็น เอ เอ็ม นะคะ เพราะ พี เอ็ม เป็นตอนบ่ายค่ะ ใช้เวลาประชุมประมาณ หนึ่งชั่วโมงค่ะ จากนั้นให้เรากด Done นะคะ ต่อไปนะคะ ให้เราเลือกโซนเวลาค่ะ จะเป็น ยู ที ซี บวกเจ็ด Bangkok นะคะ ให้เราเลือกค่ะ ฮานอย จานาวา จากนั้นค่ะ ให้เราทำการพิมพ์ชื่อค่ะ ชื่อผู้ร่วมเข้าประชุมค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ กด Enter ค่ะ กด Enter ค่ะ เห็นไหมคะ จะสามารถขึ้นขึ้นชื่ออีเมลให้เราเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราคลิก Schedule ค่ะ จะทำการสร้างห้องประชุมค่ะ การนัดหมายนะคะ รอสักครู่นะคะ จากนั้นค่ะ จะขึ้นมาค่ะ จะเป็น Meeting Link ให้เรา Copy Link ยู อาร์ แอล อันนี้ส่งให้ ไลน์ หรือว่าเราจะก๊อปหมายเลขอันนี้ส่งให้ผู้ร่วมเข้าประชุมได้ค่ะ อันนี้เราก็สามารถเพิ่มเพิ่มตรงนี้นะคะ เพิ่มผู้ร่วมประชุมตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถพิมพ์อีเมลเข้าไปได้เลยนะคะ ช่องนี้นะคะคำสั่งต่อไปนะคะ จะเป็นสั่ง Preference ค่ะ จะเป็นการตั้งค่าค่ะ เราก็เลือกโซนเวลาของประเทศเรานะคะ ภาษาก็จะเป็นภาษาอังกฤษตายตัวอยู่แล้วค่ะ อันนี้นะคะจะบอกห้องค่ะ จะบอกพินของห้องค่ะ ที่บอกค่ะ สามารถ copy ยู อาร์ แอล อันนี้ให้ผู้อื่นได้ค่ะ จะบอกว่าเราล็อกห้องประชุมตอนกี่โมง ถ้าเราแก้ไขเราคลิก save ค่ะ อันนี้นะคะ จะบอกวิดีโอและเสียงว่าจะใช้เสียงอะไร เราเลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ Schedule คือการตั้งเวลา การประชุมล่วงหน้าอย่างเงี้ยค่ะ คำสั่ง Record ค่ะ คำสั่ง Record ค่ะ เราสามารถ Record หน้าจอผู้ร่วมประชุมเราเป็นแบบไหน เราสามารถมาตั้งตรงนี้ได้ค่ะ จากนั้นให้คลิกคำว่า Save ค่ะ ให้เรามา Home นะคะ ที่เราสร้างไว้จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือการประชุม การนัดหมายประชุมล่วงหน้านะคะ แต่ถ้าเราจะใช้เลย ให้เราคลิกที่ Start Meeting ได้เลยค่ะ